Killer T Cell เซลล์พิฆาตนั้นจะมีส่วนช่วยในการดูแลผู้ป่วยมะเร็ง ไม่ว่าจะเป็นการเข้ารับการรักษาและบำบัดด้วยเคมีบำบัดมาแล้ว รวมถึงการป้องกันไม่ให้กลับมาเป็นซ้ำ เป็นอย่างไรติดตามได้ในช่วงนี้ค่ะ
Killer T cell หรือคณะนักวิจัยของเราเรียกว่าเซลล์Tพิฆาตมันก็คือเซลล์ในร่างกายของเรานี่แหละเป็นหนึ่งในเซลล์ภูมิคุ้มกันของเรานะครับซึ่งธรรมชาติสร้างมาเพื่อให้มีความสามารถพิเศษถ้าถูกกระตุ้นแล้วมันสามารถเข้าไปจัดการกับเซลล์ที่มีปัญหาของร่างกาย
ค่ะ
ไม่ว่าเซลล์เนื้องอกเซลล์ติดเชื้อหรือเซลล์ผิดปกติอื่นๆตลอดจนกระทั่งเซลล์มะเร็งวิธีการทำงานของมันมันก็มีสัญญาณที่ส่งมาจากเซลล์ที่ผิดปกติของร่างกายรวมทั้งเซลล์มะเร็งนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
จริงๆ Killer T cell มันก็วิ่งทั่วร่างกายนี่แหละ
ค่ะ
แต่ถ้าไปเจอเซลล์ไหนที่มันไม่มีตำหนิ
อืม
มันก็ผ่านไปนะครับเพื่อนกัน
อืม ค่ะ
แต่ถ้าหากว่ามันเป็นเซลล์เซลล์ที่มีปัญหาปั๊บอ่าบอกว่านี่ไงผิดปกติแล้วหน้าที่ของฉันคือจัดการนะครับมันก็จะไปจับเกาะติดเลยนะครับโดยใช้
ค่ะ
receptor ไปเกาะติดกับสัญญาณของ Killer T cell นั้นเกาะติดแล้วก็เจาะรู โดย perforin
อ๋อค่ะ
นะครับ แล้วก็พ่นสารซึ่งย่อยสลายโปรตีนคือ granzyme นะ
อืม ค่ะ
ย่อยสลายเข้าไปเนื่องจากเซลล์ทั้งเซลล์เนี่ยของเซลล์มะเร็งเนี่ยมันเป็นโปรตีน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเซลล์มะเร็งก็เลยย่อยสลายไปเป็นเศษเป็นจุณไปเลยนะครับแล้วก็เศษเหล่านั้นก็จะถูกกวาดโดยเม็ดเลือดขาวอีกกลุ่มหนึ่งพวกแมคโครฟาจทั้งหลายแหล่
อืมค่ะ
ซึ่งจะกัดเก็บสวะหรือเศษทั้งหลายแหล่ซึ่งเกิดจากการย่อยสลายของเซลล์มะเร็งนะครับ
อืม ค่ะอาจารย์แล้วเราจะสามารถทำให้ร่างกายของเราเนี่ยเพิ่มจำนวนของ
นะครับ
Killer T Cell อย่างไรบ้างคะ
คือวิธีการที่จะเพิ่ม Killer T cell ตามธรรมชาติของร่างกายก็อย่างที่ทุกคนทั่วไปทราบกัน
ค่ะ
ทำให้ร่างกายแข็งแรงนะครับนอนหลับให้เพียงพอออกกำลังกายสม่ำเสมอแล้วก็รับประทานอาหารที่ถูกต้องนะครับ
ค่ะ
แต่ คณะนักวิจัยของเราได้ค้นพบวิธีการกระตุ้น Killer T cell ขึ้นมาอย่างมีประสิทธิภาพสูงมาก
อืมค่ะอาจารย์
โดยใช้สารสกัดจากพืชกินได้ขอเน้นสารสกัดจากพืชกินได้
ค่ะอาจารย์
ก็คือใช้สารสกัดจากมังคุดจากงาดำจากถั่วเหลืองจากฝรั่งบัวบกใช้มาแล้วหลายชั่วคนปลอดภัยไร้ผลข้างเคียง
อืม
เราสกัดส่วนต่างๆที่สำคัญ
ค่ะ
ของพืชเหล่านี้แล้วก็มาผสมกันให้มันเสริมฤทธิ์กัน
ค่ะ
แล้วก็ให้ไปทำงานกับเม็ดเลือดขาว
อืมค่ะ
กระตุ้น Killer T cell ให้ทำหน้าที่ตรงนั้น
ค่ะ
ก่อนที่มันจะกระตุ้น Killer T cell มันก็จะไปกระตุ้นเม็ดเลือดขาว ที เอช หนึ่ง
อืม
เม็ดเลือดขาว ที เอช สิบเจ็ด
ค่ะ
ให้เพิ่มขึ้นมา สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้นมา ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว ที เอช หนึ่ง ที เอช สิบเจ็ด ทั้งคู่เนี่ยมันก็ไปทำหน้าที่ต่อคือไปกระตุ้น Killer T cell ให้มีศักยืภาพ
อ ม ค่ะ
มีความสามารถมากขึ้นในการจัดการกับเซลล์มะเร็งนะครับ